ที่แท้พวกคุณก็ยังเจอฉันในเวลานี้ได้ ฉันนึกว่าฉันกำลังจะตายซะแล้ว วันนี้จะไม่เล่นทายเท้าซ้ายหรือขวาแล้ว ตามกฎเก่าถ้าพวกคุณเจอแล้วก็ส่งเสียงหน่อย หรือไม่ก็ฝากบอกระดับแบตเตอรี่ในมือถือของคุณทางด้านขวา ให้ฉันรู้ว่าฉันยังไม่ตาย เอาล่ะไม่พูดมากแล้ว ไม่พูดน้อยเกินไปด้วย เรามาเข้าสู่ช่วงผ่อนคลายวันนี้กันเลย วันนั้นคิดนักเดินทางแบกเป้มาถึงทางตอนเหนือของเทือกเขาร็อกกี้ โดยบังเอิญเขาพบถ้ำหินขนาดใหญ่ เขาดูภายในถ้ำด้วยความอยากรู้อยากเห็น ภายในมีพื้นที่กว้างขวาง พอเหมาะที่จะใช้สำหรับสร้างที่พักคืนนี้ ในขณะนั้นหิมะด้านนอกยังคงโปรยปรายลงมา ราวกับกำลังเร่งให้เขาลงมือทำโดยเร็ว เขาลงมือเคลียร์ก้อนหินภายในถ้ำทันที ในเทือกเขาร็อกกี้ที่หนาวเย็นนี้ อุณหภูมิยามค่ำคืนจะลดลงอย่างรวดเร็ว สิ่งสำคัญที่สุดคือสร้างเตาผิงสำหรับให้ความอบอุ่นและทำอาหารก่อน โชคดีที่บริเวณนี้มีวัตถุดิบในการทำอาหารอย่างเพียงพอ นี่เปรียบเสมือนได้รับความช่วยเหลือในยามยากสำหรับงานก่อสร้างของเขา ทำให้เขาสามารถสร้างโครงร่างของเตาผิงได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นก็คือการจัดเตรียมพื้นที่สำหรับนอนหลับ เห็นเพียงว่า เขาได้วางหินอย่างชำนาญเพื่อสร้างโครงร่างของเตียง ส่วนตรงกลางเขาเลือกใช้ดินเหลืองในการเติมเต็ม เขาสังเกตเห็นว่าบริเวณหน้าประตูมีพื้นที่ต่ำกว่า จึงใช้ดินเหลืองที่ขุดจากภายในถ้ำได้พอดี ในการปรับพื้นที่ให้เรียบเสมอกัน เรียกได้ว่าได้ประโยชน์ถึง2ต่อ ต่อมาคิดนักเดินทางแบกเป้ได้ออกไปเก็บไม้ซุงในบริเวณใกล้เคียง และนำไม้ซุงที่เก็บได้กลับมาที่ค่าย หลังจากกลับมาถึงค่าย เขาก็ใช้ขวานก่อน เพื่อสับกิ่งไม้ส่วนที่เกินออกจากซุงอย่างละเอียด ต่อจากนั้นเขานำไม้แท่งมาวางที่บริเวณปากถ้ำและวัดขนาดที่เหมาะสมอย่างตั้งใจ จากนั้นก็ใช้เลื่อยมือตัดส่วนที่เกินออกอย่างแม่นยำ หลังจากปรับขนาดเสร็จแล้ว เขาก็ตอกไม้ซุงให้ติดบริเวณปากถ้ำ อีกด้านหนึ่งเขาก็ใช้วิธีเดียวกันในการตอกไม้ซุงให้ติด ด้วยวิธีนี้โครงประตูใหญ่ก็สำเร็จเรียบร้อย ต่อไปคือการสร้างผนังด้านหน้า คิดยังคงใช้หิน วางซ้อนกันไปทีละชั้น เมื่อเขาวางซ้อนจนได้ความสูงที่เหมาะสม ตอนนี้ต้องเว้นตำแหน่งสำหรับปล่องควันไว้ ในตอนนั้นหิมะข้างนอกตกหนักขึ้นเรื่อยๆ เกล็ดหิมะเหมือนขนห่านปลิวว่อนเต็มท้องฟ้า ทำให้การก่อสร้างยากขึ้นไม่น้อย แต่คิดไม่ยอมถอย กลับเร่งความเร็วในการก่อสร้าง เขาใช้ดินสีเหลืองกดอัดหินด้านบนของเตาผิงให้แน่น เมื่อมั่นใจว่ามั่นคงแล้ว เขาก็หันไปทำงานก่อผนังต่อ กระบวนการนี้ดูเหมือนง่าย และจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากเลยสำหรับคิดที่มีประสบการณ์มากมาย ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก หลังจากทำเสร็จ คิดเริ่มจากการปูที่นอนด้วยเบาะนุ่มๆก่อน เนื่องจากก่อนหน้านี้คิดเคยปีนเขาในประเทศ เขาได้เรียนรู้วิธีทำซุปหม้อดินจากเพื่อนร่วมทีม เมนูนี้ใช้เวลาปรุงค่อนข้างนาน ดังนั้นเขาจึงตั้งใจเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมก่อน แล้วค่อยดำเนินงานก่อสร้างต่อ เห็นเขาเลือกเนื้อหมูอย่างพิถีพิถัน พร้อมทั้งใส่เครื่องเทศหลากชนิดลงไปในหม้อดิน สุดท้ายเติมน้ำแร่ที่เขาพกติดตัวมา เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็นำหม้อดินไปวางบนเตาผิง ให้ส่วนผสมเคี่ยวช้าๆบนไฟอุ่นๆ จากนั้นเขาก็สามารถทำงานประตูใหญ่ต่ออย่างใจเย็น เขาใช้ไม้ซุงสร้างโครงประตูใหญ่ขึ้นมา แล้วใช้ไม้ท่อนเล็กๆที่แข็งแรงเติมเข้าไปอย่างต่อเนื่อง